ออกมาดิไอ้สัตว์อยู่ทำควยอะไร
มันไม่ออกครับมันไม่ออกมันไม่ออก
ออกมาดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
บ้าเหรอมึงแกล้งบ้าเหรอไอ้สัตว์ฮะ
อะไร กูซื้อข้าวกูถามกูขอข้าวเลยกูผิดถามซื้อข้าวกูผิด
อะไรคุยอะไรอะไรคุยอะไร
บ้าเปล่าเหี้ยมึงบ้าอำนาจหรือเปล่าไอ้สัตว์
มึงพูดจาเหี้ยอะไรขอซื้อข้าวคุยอะไร บ้าอำนาจคุยอะไร
เหี้ย
มึงมีมารยาทป่ะไอ้สัตว์ทางสังคมไอ้เหี้ยกระจอก
เป็นรุ่นใหญ่
จอกกูเลยมึงเหี้ยไปไปตีกูไป
คุยอะไรไอ้สัตว์ เก๋าเหรอมึงเก๋ามึงออกมาดิมึงเก๋ามึงออกมาดิไอ้สัตว์ที่ขยะ
เออเมื่อกี้ก็ด่าผมไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ
เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เก๋าเหรอ
มาเก่าใส่ผมเฉยเลย
เอากูด่าอะไรโอ้โห
เออมาเก่าใส่
ฮะ
กูงงว่ะ
ผมเฉยเลย
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเลื้อนเหรอไอ้สัตว์
เอากูงงกูขอซื้อข้าวนี่
เลือนพี่แจ็คพี่เลือนพี่
คนเหลือน่ะ
กูผิดเหรอ
ตัวอย่างเสี่ยวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เดิน มาท้าผมเดิมพันเฉยเลยคนเหลือน่ะ
ปัญญาอ่อนเหรอมึงติงตองเหรอไอ้สัตว์ มึงเล่นเป็นไหมเนี่ย เดินมาขอซื้อข้าวคุยอะไรคนคุยกันอยู่ไอ้โง่
อะไรอ่ะก็กูจะตายเหี้ยกู
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ต้องกินข้าวปะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงก็บอกไม่มีดิเหี้ยมึงร้อนคุยอะไรมึงเนี่ย
แล้วกูต้องบอกดีๆกับมึงเหรอไอ้สัตว์มึงพูดไม่ดีกับกูอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่นายคือนายอยู่แก๊งอะไรนะ
ไอ้ นายไม่คือนายนั้นท่านบอกเราเลี้ยนอะไรนาย
ไม่ก็นายอยู่ดีมันผมเล่นกับน้องอยู่นายมาท้าผมเดิมพันอะไรของนายคืออะไร บอกสุดหล่ออะไรแบบอยู่ดีไม่นายอ่ะ
ไม่ตอนแรกจะถามซื้อข้าว
ไม่มึงอย่านักเลงวอร์โซนได้ปะไอ้เหี้ยกระจอก
นายไม่ฟังกันดิ นายอะเดินมาบอกว่าเอ้ยสุดหล่อเดิมพันเปล่าจริงเปล่านายพูดจริงเปล่า
ไม่ผมจะซื้อข้าวผมถามว่าผมจะ
อะไรซื้อข้าวอะไรนายพูดไปว่าเอ้ยสุดหล่อเดิมพันเปล่าแล้วผมก็ถามนายกลับหัวเท่าไหร่
ตอนแรกผมว่าจะซื้อข้าวผมจะตายแล้วเนี่ย
ใช่เหรอซื้อข้าวจริงเหรอ
ถามน้องผมดิ
สงสัยผมได้ยินอีกแบบหนึ่งครับโทษทีหูผมแว่วมั้งทางนั้นนะ
น้องชาย
มึงมีปัญหากูในวอร์โซนมึงเป็นนักเลงวอร์โซนไหนเหี้ยเสี่ยว
แล้วนายไปทำอะไรพี่เขาเนี่ย
เว้ยมึงอะไปกระเตงไปมึงอะไอ้เหี้ย
ฮะ
บ้าอำนาจจัดไอ้ควย
อุ้ยอุ้ย
บ้าอำนาจคุยอะไรมึงเอากูได้ข้างนอกเอาเปล่า
ฮะ เออออกเลยนายออกดีนายออกดี
เอาเปล่า
นายออกเลยเนี่ย
ไม่เอาอ่ะมึงคุยเลยไอ้สัตว์
อ้าว
กูไม่เอาอ่ะ
เก๋าจัดนักเลงวอร์โซนเฉยไอ้เหี้ยเสี่ยว
แล้วด่าได้ไงเนี่ย เอา บัฟ war zone ไม่ได้เนี่ย
สมเพศมึงว่ะ
เฮ้ยนายอ่านกฎหน่อยดิบัฟ war zone ไม่ได้อย่าบัฟอย่าบัฟ
ใครก็เขาด่าก่อนอะครับเขามาด่าก่อนทำไมอ่ะ
ใครด่ามึง
ไอ้ซื้อข้าวนี่ผิดเหรอเฮ้ยขอซื้อข้าวนี่ผิดปะ
แล้วมึงใช้น้ำเสียงทำเหี้ยอะไรมึงเสียงแข็งแต่กูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไร
หืม
แล้วพี่มาด่าผมทำไมอ่ะ
แล้วมึงมีมารยาทปะ
โอ้โหเฮ้ย ก็ขอแค่ขอซื้อข้าวมันผิดนะกะ แค่นี้แหละถามแค่นี้มันผิดปะ
มึงพูดน้ำเสียงไงมึงพูดใหม่ดิอ่ะมึงพูดดิอ่ะ
บอกสุดหล่อขอซื้อข้าวหน่อยเงี้ยผิดเหรอ
มึงบอกสุดหล่อขอซื้อข้าวดิเดี๋ยวมึงเดินมาขอซื้อข้าวดิ
โอ้โหแค่นี้ผิด
อ้าวไอ้สัสมึงเก่าไง
โอ้โห ทำอะไรก็ผิดใจไปหมดอ่ะ
ไม่นายเก่าจริงเปล่านายอยู่พวกไหนนะนายอ่ะ
ไม่ได้อยู่พวกครับ
บอกพวก
มึง
ทำไมอ่ะ
นายมาคนเดียวเหรอ
กูให้ มึงเอาตะกูหรือโคตรมึงมาก็ได้นะไอ้สัตว์เจอกูได้นะที่เนี้ยเอาปะ
อะไรทำไมกูต้องเอากับมึงอ่ะฮะ
ก็มึงกระจอกไง
พี่ไปกระเตงไปมึงอ่ะไอ้สัตว์
มึงออกมาดิมึงออกมาโซนไปดิมึงออกมาโซนไปดิที่ขยะมาดิ
เออนะผมว่านายออกเดี๋ยวนายด่าเขาขนาดนี้แล้วว่าออกเลยถ้านายเก่าจริงนายออกเลย
ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
war zone อ่ะ
ออกมาดิเฮียจนสภาพมีอาวุธปะวะไอ้เฮีย เดินเสี่ยวชิบหายเดินตามกูต๊อกต๊อกต๊อกไอสัตว์ขอข้าวแดกสภาพมึงไม่มีตังค์ซื้อหรอกไอ้เฮียจน
นายก็พูดดีๆดีเวลาขอซื้อข้าวคนน่ะตอนนายมาคุยกับผมนายคุยไม่ดีเลยนายมาท้าผมเดิมพันเฉย
จริงพี่จริง อวยเรือนจัดเรือนจัด
ไอ้เหี้ยไปท้าเขาซีซัวมั่วไปหมดมึงอะ
ไปเลยเปล่า นายไม่นายอย่าแบบไปพูดคำพูดอย่างนั้นดิคนเราไม่รู้จักกันนะผมพูดถูกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผิดหรือเปล่านายพูดอะไรกับพี่เขาว่าแจ็คอะ
กูคุยกันอยู่เฉยๆสัตว์กูคุยไม่ได้คุยเรื่องมึงด้วยไอ้เหี้ยเดินมาขอซื้อข้าวดิขอซื้อข้าวดิ เป็นเหี้ยอะไรอาการออกเหรอ
เอ้ยนายจะมาด่าพี่เขาให้ผมได้ยินทำไมเนี่ยเขามาด่าเขาด่าพี่ให้ผมได้ยินเฉยเลยพี่ข้างๆผมนะ
มึงกล้า war zone ปะ
เขาเปิดไมค์เขามาเปิดไมค์กระซิบด่าพี่เฉยนะ
กูให้มึงสองตัวเนี่ยมึงเอาสองตัวมาเลยมึงมามึงรีบออกมา
ไอ้มึงเป็นแหลงหนาวเลย
แล้วมึงคุยอะไรอ่ะ
เหี้ยหนักหนาเหรอวะมึงอ่ะ
มึงออกมาดิออกมาดินักเลง war zone อ่ะมึงอ่ะ
ออกคุยอะไรมึงไอ้เหี้ย
มึงนักเลง war zone เหรอ
เออทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
โหอย่างเสี่ยวอ่ะ ไปมึงกลับไป training ของมึงไปไอ้เหี้ยกระจอกไป ไปกับส้นตีนไป
แล้วมึงใครมาสั่งกูไอ้เหี้ย
กูลูกพี่มึงอ่ะ
คุยไอ้เหี้ยกูไม่มีลูกพี่อย่างมึงเว้ย
ว้าว ว้าว
สัส
สมเพชไอ้เหี้ยจน
แล้วคุยอะไรมึงอ่ะเหี้ยคุยอะไรสัส
ว้าว
เข้ามามารยาทยังไม่มีเลยมึงสอบมาได้ไงวะไอ้เหี้ยมารยาทโคตรต่ำเลยสัตว์
เหี้ยเป็นไรอ่ะกูถามซื้อข้าวนี่มึงต้อง
หนูไม่ต้องถอดแล้วก็ได้หน้ามันน่าจะซักกว่านี้
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้น้องๆกูมากระทืบแม่งก่อนไอ้สัตว์
มันจะออกวันไหนนะพี่อย่างเงี้ย
เอ้ย
พี่ชาย
ไอ้โทนี่มึงมากระทืบไอ้เหี้ยสองตัวใน war zone นี่มึงมาดักแม่งดิมึงตามแม่งกระทืบแม่งดิพวกเหี้ยเนี่ยขยะจัดเลยมาดิ
ได้ได้พี่ได้ได้ ได้ได้ได้
กูกำลังคุยกับน้องกูหนุกๆเลยเหี้ยกูกำลังปั่นกันไปปั่นกันมาเลยสัตว์ ไม่มาถามรอบแรกกูไม่ได้ตอบมันใช่ปะมันก็เดินหนีไปใช่ปะ
จริงมันมาถามแล้วรอบหนึ่งใช่พี่ มันมาถามแล้วรอบหนึ่ง แต่คนปกติเขาถามรอบหนึ่งแล้วไม่ตอบมันก็น่าจะรู้แล้วนะ
เออ ไอสัตว์ ไม่กล้าออกหรอกเหี้ยนะเชื่อกูเดี๋ยวไม่กล้าออก war zone หรอก เดี๋ยวเราน้องกูมากระทืบแม่งก็ได้เหี้ยไม่ต้องถึงให้กูกระทืบแม่งหรอกไอสัตว์เหี้ยขยะเนี่ย
เอาอย่างนี้มันผิดไหมเนี่ยพี่มันไม่ออกวอร์โซนละ
ผิดดิมันมีเรื่องมันต้องออกอยู่แล้วปะใช่ปะล่ะปกติอะ
จริง
บ้าอำนาจเหี้ยอะไรสัตว์กูบอกให้มึงออกมึงไม่ออกก็ไม่ต้องออกเดี๋ยวไอ้สัตว์ปัญญาอ่อน
จริงครับพี่ชาย
เดี๋ยวกระทืบแม่งครับไม่ต้องบอกให้ผมไอ้เนี่ยหรอกเดี๋ยวกระทืบแม่งไม่ให้นอนอ่ะพวกเหี้ยแล้ว
แม่งเลือนจริงพี่
รอเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เข้ามาดูแบบทรงแม่งอย่างเสี่ยว เดี๋ยวมันก็ตายดีกว่าไม่มีข้าวเดี๋ยวมันก็ต้องไอ้นี่เว้ยเดี๋ยวมันก็ต้องออกไอ้สัตว์
จริงครับเดี๋ยวมันก็ต้องออกพี่ถูก
เดี๋ยวมันก็ต้องออกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูรอแม่งเนี้ยจนกว่าแม่งจะออกอะ อย่าหยาบคายนะครับในช่องแชทอย่าหยาบคายนะครับเดี๋ยวผมด่ามันเองเหี้ยเนี่ย เหี้ยนี่ออกไปตัวนึงแล้วเหี้ยนี่ออกไปตัวนึงแล้ว
เฮ้ยพี่ข้ามผมไปอ่ะผมไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยนี่ตัวแรกไอ้ตัวมีตัวข้างในมีตัวข้างในมีตัวข้างใน ไอ้เหี้ยนี่ปล้นแม่งดิปล้นแม่งเลยไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
Ba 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 banana ba ba ba.
นี่น้องนี่มานี่ไอ้เหี้ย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 นี่
ไหนไหนพี่ไหนผม
นี่ตัวนี้ เนี่ยมึงเอ้ยมึงแทงแล้วมึงอุ้มออกมาได้ปะอุ้มมันออกได้ปะ
กูหนาวให้มึงอ่ะ
ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นตัวเสื้อลายเสื้อลายเสื้อดีออเสื้อดีออ
มึงเป็นไรกู
มึงอุ้มมันออกดิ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 
พี่แจ็คสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครมึงพูดอ่ะมึงตายเนี่ยใครมึงพูดอ่ะฮะ
ไปไปไป
มึงเอออะไรเนี่ยใครมึงพูดเนี่ยฮะมึงเออเฮียอะไรดูเล่ตายก็หุบปากไปสิวาย ปากดีอะเดี๋ยวกูคือตีนอัดมึงอ่ะ
มันจะไม่เกิดใช่ปะเอ้าบอกมันจะไม่มาใช่ปะมันไม่ติดมานี่หว่าใช่ปะ
แต่พี่มันต้องให้มันมาถ้ามันมีเรื่องกับเราอ่ะ
มึงงั้นมึงถามเขาดิว่าถ้ามีเรื่องในวอร์โซนเนี่ยต้องทำไง
ถามนายกใช่ไหมพี่
เออถามเขาดิต้องทำไงไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนไปแล้วเหรอหมอไปแล้วเหรอ
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาแล้วเนี่ยมาแล้ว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 
โอเคโอเค เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้วเอากดเข้าไปใหม่เว้ย
หาไปดิเฮ้ย เอา
อะไรมึงแทงมันดิ
เอาเหี้ยอะไรเอาเหี้ยอะไร
เอาคุยอะไรสัตว์เอาคุยอะไรเกาไอ้สัตว์เกาไอ้เหี้ยเลือน
ไม่ปากดีแล้วเหรอเอาควยอะไรอ่ะ
เก่าเหี้ยอะไร
ควย เหี้ยทุเรศ
ไอ้เหี้ยเลือนนี่ขยะ
ควาย
เหลือที่อะไรมึงไอ้สัตว์ขอซื้อข้าวผิดบ้า
เสือควยล่ะเหี้ย
อะไรเอ้ยวางเข้าวอร์โซนเหี้ยอะไรมึงทำอะไรเนี่ยไอ้รั่ว
ไอ้เหี้ยเอ๋ยรั่ว ตายแล้วไปก่อนเดี๋ยวมันจะเข้าปล้นมันเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ปล้นมาดิปล้นหมดตัวเลยปล้นทั้งสองคนอ่ะปล้นแม่งหมดตัวไปเลย
สวยปล้นแม่งดิปล้นแม่งดิปล้นแม่งดิ ไอ้มึงเรียกไอ้นี่ไปทีซีเอาแม่งไปทีซีไปเอาแม่งไปทีซีไป
เออ
ไอออนไอออนมา
ไอ้กูมาไอ้กูปล้นกูมาไอ้กูปล้น